รอกันทุกวันเมื่อก่อนนั้นดูเหมือนฉันสำคัญโลกนี้ยังสวยงาม
อะไรอ่ะ
คำเตือน กูเตือนเฉยๆ ดูคลิปได้
รอบนี้ก็เป็นคิวผมนะครับ หม่ำอะจ๊าก เดี๋ยวไปฟังกันก่อน แล้วท้ายคลิปเรามาค่อยมาสรุปกติกานะครับ แล้วขอบคุณมือกีตาร์ผมด้วยไหมครับ
มา เอาหมวกให้หน่อยดิเพื่อน
มือกีตาร์เมื่อกี้นะมือกีตาร์เมื่อกี้นะครับมือกีตาร์เมื่อกี้ถามว่าพร้อมไหมสำหรับผมโอเคนะเสียงใช้ได้นะไปประกวด The Voice ก็น่าจะผ่านรอบแรกรอบสองน่าจะตกรอบ <laughs> หลอกหลอกหลอกนะครับอ่ะไปฟังผมเลยนะครับผมร้องเพลงไม่เพราะแต่ผมก็สู้เต็มที่อ่ะ one two three let's go หยอกล้อกันทุกวันเมื่อก่อนนั้นดูเหมือนฉันนั้นสำคัญโลกใบนี้ยังสวยงามดอกไม้มีขนมมีเอ้ยโทษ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 
เฮ้ยโทษโทษโทษ
ผมผมจำเนื้อผิดจำเนื้อผิดขอโทษขอโทษเมื่อกี้ผมให้โอกาสเพื่อนไปแล้วขอโทษขอโทษสมอง
เอามามา
เอ้ย
action ใหม่
ขยายหน่อยขยายหน่อย
โอ้โห
มองมองไม่ค่อยเห็นว่ะ
นี่ นี่
อ๋อโอเคโอเคดีป่ะ
เอ็งก็นั่งมองนี่ มองได้ปะ
อืมโอเคนี่แหละโอเค
อืมโซโล่เอายัง
อ่ะ
action ปึ๊บแล้วขึ้น
one two three go
ทำไมทำไมโทษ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 ไม่กูจับคอร์ดเพี้ยนเนี่ย
อืม <laughs>
มึงนับคอร์ดดิเวลากูเปลี่ยนคอร์ดมึงนับให้ถึงเมื่อกี้มึงหยอกล้อก่อนอ่ะกูเพิ่งกูเพิ่ง
อ่า
E มันต้องย้ำ E ก่อน
อ่าโอเคโอเคถ้าถ้ามึงถ้ามึงจะ
เดี๋ยวกูทำเสียงกระซิบให้
ยังไงโอเคโอเคเดี๋ยวมึงทำเสียงกับพี่กูโอเคครับอ่ะโอเค
โอเคปะเพราะเสียงกูไม่เข้าไมค์
โอเคอ้าว one two three go ปลอบกันทุกวันเมื่อก่อน เอ้า
ไม่กูทำปากจะเริ่มว่ายอ มึงดูดิอ่ะ E E
เอางี้เอางี้ ผม
E E
ผมไม่ค่อยถนัดพวกร้องเพลงเท่าไหร่นะแต่ที่ผมอยากสู้มันเพราะว่ามันมี
ให้กูเริ่มใช่ไหม
มันหยามหยามเสียงไงเดี๋ยวให้ผมให้มันเริ่มผมให้มันเริ่มว่าหยอกล้อล้อกันทุกวันโอเคนะครับนะคือมันต่อให้ผมแต้มนึงแล้วกัน
ได้ได้ได้อ่ะ
ผมให้มันขึ้นหยอกล้อ
โอเคโอเค
กันทุกวันให้โอเคนะครับอ่ะ
ไหว
ขอโทษขอโทษจริงๆเดี๋ยวเริ่มใหม่เริ่มใหม่ one two three go
หยอกล้อกันทุกวัน
เมื่อก่อนนั้นดูเหมือนฉันนั้นสำคัญโลกใบนี้ช่างสวยงาม มีบ้านน้อยมีขนมมีสุขสนเขาก็ชมไม่เคยบ่น เคยว่าเลยสักคำแต่มันเปลี่ยนไปตอนไหนกันแรก เย่ กูร้องผิดแล้ววะตัว กูขอกรอบได้ปะ
ได้ได้ได้หมดสำหรับเองได้หมดเพื่อน
ขอเล่านะ นี่ทำไมกู เอ้ยเดี๋ยวผมขอเล่าขอเล่าไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมผม ไม่ใช่ไม่ใช่เมื่อกี้ คือผมขอเล่าเรื่องหนึ่งให้ฟังอ้าวขอผมขอเล่า
ได้หมด ได้ feel ยังตอนได้ feel ไหม
นาทีเดียวผมขอเล่าให้ในนาทีเดียวโอเค
ได้ได้ได้เราเรา
คือมันผมเคยผมมีแฟนมาคนนึงแฟนผมคนนึงแหละคนล่าสุดเลยแล้วคนที่ผมรักมากที่สุดด้วย ผมเคยเล่นกีตาร์ร้องเพลงให้มันฟังอ่ะอืม มันบอกว่า เออ ผมชาตินี้ผมร้องเพลงไม่ได้หรอก เพราะเออเนื้อเพลงมันยังจำไม่ได้เลย
เพลงยังจำไม่ได้เลย
มันจะร้องเพลงได้ไง เออพูดอย่างนี้นะ กูเลยจำจนฝังใจเลยอืม
แล้วไปหัดท่องหัดจำ
เออกูไม่
ไม่ได้หัดอะไร
ไม่ได้หาอะไรเลยคือเราแต่ว่าเราก็อยากอยากกบ กบอะไรวะกบคำดูถูกเหรออ่า ผมก็อยากทำไม่ได้แต่ว่าตอนนี้เขาก็ เออไม่ต้องพูดถึงอ่ะอ่ะผมจะขออีกรอบหนึ่งนะครับอ่ะโอเค one two three go
เนี่ย พูดทำไม
เอา
เราต่อกันสักวันเมื่อก่อนนั้นดูเหมือนฉัน
สำคัญโลกใบนี้จังสวยงาม มีบ้านน้อยมีขนมมีสุขส่วนพวกเขาก็ชมไม่เคยบ่นเคยว่าเลยสักคำแต่มันเปลี่ยนไปตอนไหนกันแน่ไม่แยแสไม่มีไม่เลี้ยวมอง ปล่อยฉันไว้บนถนนทอดยามน้ำตาซึมตัวฉันฉันกลัว สี่เท้าอยู่บนถนนไม่เคยกลัวน้องฟ้าและฝนต้องอดทนไม่ทนก็อดตายเศษอาหารในจานเท่านั้น โยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายก็ตายผ่านวัน ทั้งหมดนี้ ก็เพราะเธอ ไอ้มนุษย์ผู้ประเสริฐ สายตามากมายเจ้าถิ่นทั้งหลายไม้ตาตอนลำน้องใหม่ ไม่มีตรงไหนให้น้องฉันลองโหไล่ผักใสฉันไปพ้นทาง ผิดอันใดเราเธอช่วยตอบฉันทีจากนี้ต้องซ้ำ ใช่ปะ ขอเพียงแค่อ่อนวอนให้เธอรู้ฉันยังคอยอยู่ตรงนี้ สี่เท้าอยู่บนถนนไม่เคยกลัวต้องฟ้าและฝนต้องอดทนไม่ทนก็อดตายเป็นเศษอาหารในจานเท่านั้น โยนก็แล้วแต่ท่านมีเป้าหมายให้ตายตัวเพื่อนกูยอมแพ้กูยอมแพ้กูยอมแพ้ ก็เพราะเธอ ไอ้มนุษย์ผู้ประเสริฐ โอ โอเคครับผมรู้ว่ายังไงผมลงไปผมก็ต้องแพ้ อ่า แต่จริงๆมัน ผม
อย่าเสียใจเลยเพื่อน
ผมเป็นคน ถามว่า
มึงก็เป็นคนเนี่ยมึงเป็นอะไรมึงไม่ใช่คน
ใช่ผมเป็นคนผมก็เป็นคนนี่แหละ แล้วเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ กติกาอ่ะผมก็ยังยึดถือกติกาเดิม ในเมื่อผม คือผมไม่ได้ฝึกอะไรเลยไงผมมาผมผมเอ้ยมึงดูถูกกูเหรอสัตว์ด่าด่าด่า
ดี
คือ เดี๋ยว เราลูกผู้ชายพอนะถ้า คอมเมนต์ออกมาปุ๊บแล้วผมเป็นฝ่ายแพ้ คลิปต่อไปคือคลิปลงโทษผม นะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ คือ จะมีพิเศษพิเศษอีกประมาณ สองสาม นาทีคือผมจะร้องร้องกันสองคนเลย อ่าร้องกันสองคนเลยนะครับ แล้วคือร้องประสานเสียงอะนะครับ ผมเสียงไม่เพราะผมเสียงไม่เพราะเลยต้องร้องกับคนอื่น
เอ้ยเองก็พอสุดแล้วเพื่อน
อืม เลยต้องร้องกับคนอื่นโอเคนะครับแล้ว สำหรับกติกาคือผมแพ้ นั่นนั่นแหละนั่นแหละแล้ว คนที่แสดงความคิดเห็นนะ ใคร อยากให้คนที่ชนะทำให้ทำอะไรอ่ะก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะเดี๋ยวให้ มันเลือกเอาว่าเอ้ย อันไหนน่าสนใจเข้าใจปะแต่ถ้าว่าไม่มีน่าสนใจก็เดี๋ยวมันตัดสินใจเอาเองนะครับ นะ
โดดบอกขี้ได้เพื่อน
โดดบอกดูมันโคตรใจร้ายอ่ะดู เยอะ โอเคนะครับอ่ะเดี๋ยวรอฟังร้องประสานเสียงอีก หน่อยนึงนะครับถือว่าจัดพิเศษให้ท่านผู้ชมเลยนานๆต่อไปผมจะพยายามปล่อยคลิปทุกๆวันนะครับปล่อยคลิปให้ทุกๆวันจะเป็นคลิปอย่างนี้แหละ อาจจะมี คนหรือมีเพื่อนมามามาร่วมด้วยร่วมแจมด้วย สำหรับสาวๆนะครับสาวๆ โสด คนที่จะมาร่วมแจมอีก สองสาม วันข้างหน้าก็โสดโสดโสดหน้าตาดีด้วยนะครับนะ ใครสนใจ ติดต่อผมได้นะครับ แต่ต้องให้ผมสัมภาษณ์ก่อนนะถึงจะเข้าคบกับเพื่อนในแก๊งผมได้เข้าใจปะนะครับ หยอกหยอก เดี๋ยว ไปฟังกันเลยครับว่า ผมร้องประสานเสียงกับเพื่อนผมมันมันจะ แย่เหมือนที่ผมร้องคนเดียวปะเดี๋ยวไปฟังกันเลยครับ